อันนี้ย่างขนาดแท้ครับไม่ใส่น้ำมัน
ครับไม่ใช้น้ำมันนะฮะ
แซลมอนแซลมอนสดนะฮะ
ครับ โหนี่คัดแบบพิเศษเลยนะฮะ
ครับแซลมอนสด เป็นปลาทะเลในแอตแลนติก
ครับ
มันไขมันในตัวสูงแล้วโอเมก้าสามสูงพวกนี้
ครับ
บอกว่า นี่หมักสูตรทางร้านนะสูตรญี่ปุ่นแท้
ครับ
ไม่คาวการันตีครับ
ไม่คาวการันตีนะฮะ
ก้างก็ไม่มี
ครับกลางไม่มีแน่นอนนะนี่
ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ครับผมครับ
หนังกรอบแน่นอนครับ
อืม น่ารับประทานมากครับ ร้อนเลยนะฮะ อืมนี่ครับโห อืม อร่อยครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านยากุซ่าข้าวหน้าปลาแซลมอนปลาซาบะย่างนะฮะ ก็พิกัดก็ตลาดใหม่กรุงนนท์นะครับเขต ตลิ่งชันกรุงเทพมหานครนะครับ วันนี้เราพามาแนะนำนะฮะ เป็นร้านที่น่ารับประทานมากเลยร้านนี้นะครับแล้วก็ขายดีมากนะครับ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศภายในร้านกันนะว่าเขาขายแบบไหนนะครับ ทางร้านมาขายวันไหนบ้างนะฮะ
อังคารพฤหัสเสาร์อาทิตย์
อังคารพฤหัสเสาร์อาทิตย์นะฮะร้านเปิดกี่โมงถึงกี่โมงนะครับ
เปิดตั้งแต่สามโมง
ถึงประมาณ
ถึงประมาณหกโมงครึ่งทุ่มหนึ่ง
ครับผมทางทางร้านนี่มีอ่าอะไรอะไรบ้างฮะ
ข้าวหน้าปลาซาบะย่างแซลมอนย่างอันนี้ไร้ก้างนะไม่คาว
โอ้ อันนี้ปลาปลาซาบะย่างนะฮะ
ครับไม่มีก้างนะฮะ
ไม่มีก้าง
ข้าวญี่ปุ่นร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับผมให้คุณร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วย ราคากล่องเท่าไหร่ครับผม
กล่องหกสิบห้าบาทครับ
หกสิบห้าบาทอันนี้แซลมอน
แซลมอนแซลมอนนอร์เวย์แซลมอนสดนอร์เวย์อันนี้กล่องร้อยห้าสิบบาท
ครับ โอ้ นี่นะร้อยห้าสิบบาทนะฮะ
เป็นแซลมอนสดนะไม่ได้เป็นแซลมอนแช่แข็งนะเป็นแซลมอนสด
ครับ ครับ ของสดเลยนะครับนี่ครับที่ร้านนี้นะฮะ
ครับ ข้าวญี่ปุ่นร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
นี่ ครับไทยปูร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่าวาซาบิ
ซอส โชยุแล้วก็เทริยากิสูตรทางร้าน
โอ้โชยุนะฮะ ครับ โอ้สูตรทางร้านนะฮะทำเองเลยนะครับ
สูตรญี่ปุ่นแท้ครับ
สูตรญี่ปุ่นแท้นะฮะ
สูตรโอซาก้าเลย
ครับผม
ที่ ตลาดกิมยิวและในกระทรวง
ครับ
ตอนนี้ตลาดกิมยิวยังไม่ได้ไป
ครับ
ไปขายที่กระทรวงพาณิชย์
อืมขายแค่สองที่เองใช่ไหมตอนนี้โอ้
ตอนนี้เริ่มขายเพิ่งขายได้ได้สองที่เพราะว่าก่อนหน้านี้ขายสามสี่ที่อ่ะมันไม่ไหว
ครับ โอ้ขายไม่ไหวนะฮะ
ไม่ไหว
ต้องลดเราสองที่นะครับ
ต้องลดลง
ครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันนะครับ
ครับ
ปลาซาบะนะฮะ ปลานี่เอามาจากไหนครับผม
ปลานี่สั่ง
สั่งมานะฮะโอ้ปลาสั่งมา
ปลานี่เป็นซาบะนอร์เวย์
ครับ ซาบะนอร์เวย์แท้นะฮะ
ป้ายการันตี
ครับไม่มีก้าง
เนี่ยซาบะนะป้ายมีการันตี
ครับ
ไม่มีก้างครับไม่มี
ไม่มีก้างแน่นอนนะฮะ
สูตรทางร้านเลยครับไม่คาวนะฮะไร้คาวนะ
ครับผม ไร้คราว
ย่างก็ไม่ใช้น้ำมันนะฮะ
ครับ
ไร้แซลมอนนั่นหน่อย
นี่ครับเรามาดูวิธีการย่างกันนะครับ ย่างนะครับไม่ไม่ใช่ทอดนะครับ ทานนี้นะครับ
อันนี้ย่างขนาดแท้ครับไม่ใส่น้ำมัน
ครับไม่ใช้น้ำมันนะฮะ เตานี่เป็นเตาเตาอะไรครับ
เตาเอ่อเขาเรียก เตาเนี่ยไอ้ ไอ้ไทยปัน
ครับ อันนี้คือต้องสั่งใช่ไหมฮะ
สั่งครับสั่ง
โอ้
ก็มีขายฮะ
ครับ
แต่อยู่ที่ไซส์ขนาด อันนี้ย่างขนาดแท้แต่ที่อื่นเขาส่วนมากจะใส่น้ำมัน
ครับ ครับอันนี้ไม่ใส่น้ำมันเลยนะ
ไม่ใส่ครับไม่ใช้เลยเพราะน้ำมันปลาจะออกมาเอง
ครับไร้น้ำมัน ครับ โอ้ปลาโนเวย์นี่มีมีน้ำมันนะฮะ
เป็นปลาแอตแลนติกครับ
ครับ
กับทางการเขาเรียกของเป็นปลาบะนอร์เวย์
โอ้เนี่ยนะครับ
เขาเรียกเขาศัพท์ทางการเขาเรียกเป็นปลา เขาเรียกปลาเนี่ย ปลาซาดีน
ปลาซาดีน โอ
จะเป็นคนละพันธุ์สายพันธุ์ในเป็นของนอร์เวย์อันนี้คือเป็นปลาทะเลในแอตแลนติก
้ ครับ ครับ
มันไขมันในตัวสูงแล้วโอเมก้าสามสูงพวกนี้
ครับโอ้ กินปลาแล้วไม่อ้วนนะฮะ
โอเมก้าสูงครับโอเมก้าสาม
ครับ อันนี้ใช้เวลานานไหมครับผม
ฮะ
ใช้
ประมาณไม่เกินห้านาที
ใช้เวลาย่างนานไหมห้านาที
ไม่เกินฮะ
อ๋อไม่เกินห้านาทีนะฮะ
เมื่อก่อนไปอยู่ญี่ปุ่นมา
โอ้ครับผมโอ้โหสูตรแท้เลยนะฮะนี่ไม่มีไม่มีการนั่น
สามปีกว่า
ครับ โอ้โห
ร้านอาหารญี่ปุ่น
ร้านอาหารญี่ปุ่น
ของเพื่อน คุณเป็นคนญี่ปุ่น
ครับ โอ้ครับ
ไปอยู่นู่นสามปีกว่า
ครับ อืมแล้วก็ ตัดสินใจกลับมา
ได้สูตรก็คือมีสูตรซอสเทริยากิเคี่ยวเอง้
โอ กินเองเลยนะฮะ
ครับ
ครับ
สูตรแท้นะดั้งเดิมญี่ปุ่นเลย
ครับสูตรแท้ดั้งเดิมเลยนะฮะ
ครับผม ไม่เหมือนที่อื่นครับซอสผมการันตีไม่เหมือนใคร
ครับ แล้วมาขายที่ไทยนี่กี่ปีแล้วครับ
เก้าปีนะ
มาขายที่ไทยเก้าปี
ฮะ
อยู่อยู่ที่ญี่ปุ่นกี่ปีครับ
อ่าสามปีครึ่ง
สามปีครึ่งโอ้มาขายที่ไทยเก้าปีแล้วนะฮะ
มีแซลมอนนิดนึง
โอ้นี่แซลมอนนะฮะ
แซลมอนแซลมอนสดนะฮะ
ครับ โอ้นี่คัดแบบพิเศษเลยนะฮะ
ครับแซลมอนสด ไม่ใช้น้ำมันนะพวกนี้ไม่ต้องใช้
ครับ ปลาแซลมอนนี่ก็จะมีน้ำมันอยู่แล้วนะฮะมัน
ในตัวครับพวกนี้น้ำมันในตัวพวกนี้มีหมดเพราะมันปลาทะเลน้ำแข็งมันเป็นเป็นอยู่ทะเลแอตแลนติก
นับน้ำมันในตัว ครับ ครับ ครับ
มันความหนาวอยู่แล้วมันเป็นปลาอยู่ในทะเลน้ำแข็ง
ครับ
ไขมันในตัวจะสูงครับ
ไขมันในตัวสูงนะฮะ อันนี้ใช้แก๊สนะครับ
ใช้แก๊สครับ
ครับใช้แก๊ส เช็คดูก่อนนะครับ ทางร้านนี้ขายแฟรนไชส์ไหมครับ ขายไหม
ขายครับ
ขายใช่ไหมฮะ
ขายครับ
เบอร์โทรอะไรนะครับที่ร้าน
อ่าศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
แปดห้าสอง
แปดห้าสอง
สี่ศูนย์แปดสาม
สี่ศูนย์แปดสามอ่าคุณพี่อะไรนะฮะ
ครับ ชูครับ
พี่ชูนะฮะครับผม โทรมาหาพี่ชูได้เลยนะฮะ ใครสนใจแฟรนไชส์นะครับ
แฟรนไชส์ก็มีอุปกรณ์ให้ครบครับพร้อมขาย
ครับ มี
ทุกอย่างเหมือนกันเลย
มีทุกอย่างเหมือนกันเลย
ครับ
แล้วไอ้วัตวัตถุดิบนี่มีแถมอะไรบ้างฮะ
อ่า accessory มีครบหมดทุกอย่าง
ครับ อย่าง
วัตถุดิบทุกครั้งมันจะมีครบให้เลย
ครับ
พร้อมขายเลยหาที่ขายอย่างเดี้ยว
โอ หาที่ขายอย่างเดียวนะฮะ
ครับ ถ้าบางร้านก็จะใช้เป็นถ้าเป็นสักกลมๆถ้าแซลมอนผ่ากลมๆอ่ะขวางๆอ่ะขวางลำตัว
ครับ
อันนั้นจะเป็นแซลมอนแช่แข็ง
โอ้
สังเกตง่ายครับ
ครับ
ถ้ามันสไลด์เป็น ลำตัวกลมๆอ่ะอันนั้นจะเป็นแซลมอนแช่แข็งอันนี้ไม่สด
ครับ แช่แข็งนะ
เพราะสดต้องเป็นแบบนี้
โอ้ ครับ
อันนี้แล่เอง
ถ้าสดต้องเป็นชิ้นแบบนี้นะฮะ
ใช่ ถ้าเป็นกลมๆมันจะเป็นแซลมอนแช่แข็ง
ครับ
อันนี้ไม่สด
โอ้ต้องต้องคอยเอาน้ำมันออกนะครับ
ใช่ครับ
น้ำมันเยอะนะฮะ
เยอะฮะเยอะ ปลาบาก็ต้องเหมือนกัน
ครับ
ปลาบาก็ต้องเอามันออก
อ๋อหอมเลยนะฮะ
อ่า
หอมกลิ่นย่างเลยนะฮะ
ถ้าสดอาจจะหอม ปลามันจะหอม
ครับหอมเลยนะฮะ
เราเกลี่ยน้ำมันออกหมดเราไม่ใช้น้ำมัน
ครับ ครับ
น้ำมันปลามันจะออก แรงยิง แบงค์เราก็ต้องตาม
โอ้ มัน
ใช่
มันเยอะจริงครับผม
มันเยอะครับ
ครับโอ้ต้องเอาคอยออกนะครับน้ำมันนะครับ
ผมไม่ใช้น้ำมัน
ไม่ได้ใช้น้ำมันเลยนะฮะ
ไม่ใช้ครับ
แต่น้ำมันเยอะจริง
แซลมอนนี่ย่างพอดีครับย่างมีมีเดียม
นี่นะครับ
หนังกรอบแน่นอนครับ
อืม น่ารับประทานมากครับ ร้อนเลยนะฮะ
ร้อนฮะร้อน
ครับข้าวนี่ก็โรยงาด้วยนะฮะ
ข้าวโรยงาครับงานี่คั่วใหม่ทุกวัน
ครับผม ครับ นี่นะฮะอืม น่ารับประทานจริงครับผม แซลมอนนี่ใช้เป็นส่วนที่อร่อยนะฮะ มี
ส่วนที่อร่อยที่สุด
ครับผม ช่วงท้องนะฮะ นี่นะฮะ ย่างนี่ก็ไล่ไขมันออกในตัวเลยนะฮะ
ใช่ครับใช่
ครับ อันนี้ก็ส่วนข้าวนะครับ ครับใช้เป็นบล็อกนะฮะ
เป็นบล็อกครับเมื่อก่อนปั้นมือเดี๋ยวนี้เป็นบล็อก
ครับ ครับเป็นบล็อกนี้ก็จะเท่ากันหมดเลยนะฮะ
ใช่ครับ
เท่ากันทุกชิ้นเลยนะครับ ข้าวญี่ปุ่นแท้นะฮะ
ญี่ปุ่นร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะฮะ
ไม่มีผสม
ครับ นี่นะฮะหกสิบห้าบาทนะครับ น่ารับประทาน อืมนี่ครับโอ้
ปลานี่หมักสูตรทางร้านนะสูตรญี่ปุ่นแท้
ครับ
ไม่คาวการันตีครับ
ไม่คาวการันตีนะฮะ
ก้างก็ไม่มี
ครับกลางไม่มีแน่นอนนะนี่
ไม่มีร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับผม
เอาก้างออกหมดแล้ว ทานในห้างยังมีก้างนะ
ครับ โอ้
มีก้างเขาไม่ได้ออกให้
ครับ สูตรนี้ไร้ก้างเลยนะฮะ
ไร้ก้างครับไร้ก้าง
ครับอืม
เพราะส่วนมากที่นี่กีจะไปราดเองให้ไปราดเอง
ครับ
เพราะปลามันมีรสชาติอยู่แล้ว
ก็ ตอนจะทานก็ราดซอสใช่ไหมฮะ
ราดซอสเทริยากิ้
โอ ครับ
ความโชยุวาซาบิ
ครับ
เออเทริยากิได้สูตรทางร้านเลยครับ
ครับ
ไม่เหมือนใครการันตีว่าไม่เหมือนแน่นอน
การันตีไม่เหมือนใครแน่นอนนะนี่นะ มาครับคุณผู้ชมเรามาชิมกันนะครับที่ชิมก็ลำบากหน่อยนะครับ นี่นะหกสิบห้าบาทนะครับ ซาบะนอร์เวย์นะฮะ นี่นะครับ ก็มีข้าวอยู่ห้าก้อนนะครับ ห้าชิ้นนะฮะข้าวห้าชิ้น ปลานะครับ อืม ปลานี่ไม่มีคาวเลยครับ หอมครับหอมปลาไม่ไม่คาวนะครับ ซอสนี่ดีมากนะครับ ซอสจอกหวานนะครับหวาน ก็ดีครับ อืมข้าวนุ่มครับ อืม อร่อยครับ นี่ครับ ไม่มีก้างเลยครับ ไร้ก้างครับ อืมข้าวอร่อย คำครับ ว้าวครับ
ก็เชิญได้เลยครับวันอังคารพฤหัสเสาร์อาทิตย์นะฮะที่ตลาดนัดใหม่กรุงนนท์ฮะ
ครับ ครับผม
มาได้เลยครับ
ครับ
มาเริ่มตั้งแต่สามโมงมาได้เลยครับ
ครับ
ขายถึงนู่นหนึ่งทุ่มหนึ่งทุ่ม
ครับผมครับ
ปิดปิดร้าน
อ่าร้านชื่อร้านอะไรนะฮะ
ยากุซ่าซาบะย่างแซลมอนย่างครับ
ครับโอเคขอบคุณมากเลยนะครับครับผม